ขณะนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่ม เฮาก็ได้ปิดร้านแล้ว เฮาก็สิได้ออกมาลาดตระเวน ออกลาดตระเวนเบิ่งความเรียบร้อยนะครับ หลังบ้านก็จะมืดๆ จักหน่อย กล้องเฮาย่างผ่านมันก็สิติดโลด เบิ่งความเรียบร้อย นี่ ย่างลาดตระเวนครับ ฟืนไฟปิดดีบ่ นี่ครับ ลาดตระเวนยามมื้อคืนครับ ปึ๊บ น้ำปิดเบิดบ่หั่นนะครับ ใส่ถังขยะ ข้างบ้านเฮาสะอาดสะอ้านบ่ เก็บขยะสะอาดสะอ้านบ่ เฮาก็ได้มาย่างเบิ่งซุมื้อซุคืน เป็นกิจวัตรประจำวันของเฮาเด้อครับ นี่ เป็นแนวใด เก็บตู้เรียบร้อยบ่ เฮาก็สิมาเบิ่งบรรยากาศ ค่ำกลางคืน ย่างเบิ่งความเรียบร้อยครับ ตรวจความเรียบร้อยว่า นี่ กล้องเกิ่งเขาก็มีประจำตำแหน่งทุกโต นี่ครับ พอเราเบิ่งเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนอนคือเก่าครับ ทุกคืนต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ ถ้าเราบ่เฮ็ด บางทีปิดน้ำ เปิดน้ำ ปิดน้ำไว้เบิดคืน แล้วก็มาเบิ่งนะ ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็เข้านอนครับบัดนี้ เข้านอนครับ ล็อกประตูนอนแล้ว นอนแล้วครับป่านนี้